ดีครับ วันนี้ มาทำรูปสกิน ตัดพื้นหลังเหรอ นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ก็ เนี่ยเป็นตัวละครผม ตัวละครผมที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมทำท่าอย่างนี้ แล้วก็
ทำหน้าเหมือนตุ๊ดครับ
ทุย นะครับอ่าแล้วก็ฟิล์มนะอ่า แล้วก็ถือดาบนะ เอาดาบนี้ เออถือดาบครับเตรียมความฟันนะ เอ๊ะเอ๊ะ สมมติคุณต้องการอย่างนี้นะฮะให้คุณก๊อปปี้นะ ครับเนี่ยอะไรอะ ที่ปิดเครื่องกับกดตรงนี้ครับตรงไหนตรงนี้นะหรือกดเซฟก็ได้นะตรงนี้นะผมจะก๊อปปี้กัน แป๊บนึง ไทยจากภาพหน้าจอนะแล้วก็ แอปนี้ครับ อยู่ใน Play Store แล้วก็แอปนี้อยู่ใน Play Store นะครับ ให้กดเข้าไปปึ๊บ ครบเจ็ดสิบซับเมื่อไหร่ผมจะสอนทำเป็นรูป เอช ดี นะครับ นะครับเนี่ยเสร็จแล้วเข้ามาในนี้แล้วก็ตัดภาพไม่เล็กๆนะครับแคบๆนะ นะแคบๆประมาณเท่านี้ มีสีเหลืองก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ ลืมลืมเอาอันนี้ออกนะ ก็ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะให้คุณกดอย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ครับลบไปง่ายๆก็ได้มันไม่ต้องเสียเวลา
อะไรตู้มา
แต่แต่ต้องทำอย่างนี้แล้วก็ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยง่ายๆไวๆนะ มีสีเหลืองตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมลืมเอาสีเหลืองออก แบบนึงครับ นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็ง่ายๆนะครับคุณอยากทำก็ไปทำได้เลยนะง่ายๆง่ายๆแสนง่ายนะ แสนง่ายมาก แต่คุณต้องซูมซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ ทำอย่างนี้นะอ่า ก็ได้แล้วแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้นะ ทำงี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นะ นะ มัน ถ้าเห็นอย่างนี้คุณไม่ต้องห่วงครับ แค่คุณแป๊บหนึ่ง ลบตรงเล็กๆก่อน อุ๊ย ลบยากนะเล็กๆ โอ้โห ลำบาก ลำบน ลำบน
ช่างมันเถอะนิดเดียวเอง ไม่มีใครเห็นหรอก
เออเล็กนิดเดียวก็จริงๆนะ แล้วก็ถ้าตรงนี้คุณขี้เกียจกดกดนะ ให้คุณเอาเรื่องนี้แล้วก็ลบแม่งเรียบร้อยนะ อ่า ก็เสร็จสิ้นละง่ายๆนะ มีคลิปอยู่แค่นี้นะ แล้วก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วก็เซฟเลยเรียบร้อยได้แล้วนะฮะ แล้วกดตรงนี้นะ แต่ผมไม่กดนะ ผมจะไปลบไอ้สีเหลืองออกนะ ไอ้เหลืองอ่อยนะ ก็เพียงแค่นี้แหละครับ ง่ายๆนะครับ คุณอยากทำก็ไปทำได้เลย โหลดแอปนี้มานะ สองแอปนี้แล้วก็ คนไหนอยากได้แอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ใต้ลิงก์มา ลิงก์คลิปนะ นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
วิเกบอลชาวผู้กา
<laughs>